สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้นะคะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันหน่อยนึงนะคะ หลังจากที่รัฐบาลนะคะ เตรียมเดินหน้าที่จะเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าบัตรคนจนรอบใหม่ เพื่อทบทวนผู้ที่มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนเก่านะคะ ที่อาจจะหลุดจากเกณฑ์ไปแล้วนะคะ และคนใหม่ที่คุณสมบัติเข้าเกณฑ์แต่ว่าอาจจะตกหล่นนะคะ จนไม่ได้รับในสวัสดิการที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดนะคะ คณะกรรมการกองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมนะคะ จะมีการประชุมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ เพื่อหารือถึงกรอบการทบทวนหลักเกณฑ์ เงื่อนไข การได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ รวมถึงการรวบรวมสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จากทุกหน่วยงานทั้งหมดค่ะ เพื่อที่จะนำฐานข้อมูลนะคะ มาเชื่อมกันให้เป็นปัจจุบันนะคะ แล้วก็ทำให้แม่นยำที่สุดค่ะ ส่วนตารางกำหนดการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนทั้งผู้ที่มีบัตรเดิมนะคะ และผู้ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนค่ะ แล้วก็ในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงนี้นะคะก็จะประกาศผลการลงทะเบียน แล้วก็เปิดให้ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกได้ทำการยืนยันสิทธิ์ค่ะ ในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็จะเริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้ค่ะ ส่วนคุณสมบัตินะคะ ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมค่ะ ก็คือ หนึ่ง นะคะ ต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปค่ะ สอง รายได้นะคะ ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี สาม นะคะ รายได้ของครอบครัวนะคะ เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีค่ะ สี่ นะคะ ทรัพย์สินรวมเงินฝาก สลากพันธบัตร แล้วก็ตราสารหนี้ของภาครัฐ ต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนค่ะ ห้า นะคะ ในส่วนของกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์นะคะ ตรงนี้ต้องไม่มีสิทธิ์ตามที่กำหนดค่ะ หก สถานะการเงินต้องไม่มีบัตรเครดิตค่ะ เจ็ด นะคะ วงเงินกู้ที่อยู่อาศัยต้องไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสน บาท หรือวงเงินกู้ยานพาหนะต้องไม่เกิน หนึ่งล้านบาทค่ะ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมนะคะ สามารถใช้สิทธิ์ได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ หากลงทะเบียนรอบใหม่แล้วนะคะ แล้วก็ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ ก็จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ซึ่งสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้ามีประโยชน์นะคะ ฝากคุณผู้ฟังช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe รูปกระดิ่งแจ้งเตือน เวลามีข่าวสารใหม่ๆมาอัปเดตจะได้ไม่พลาดกันนะคะ สำหรับใครนะคะที่มีคำถามนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ